สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น้ำตกตาดเหืองที่มีความพิเศษจากที่อื่นๆ คือเป็นน้ำตกสองแผ่นดิน เป็นน้ำตกของลำแม่น้ำเหือง ซึ่งเป็นพรมแดนประเทศไทยกับประเทศลาว แต่ก่อนอื่นผมขอเกริ่นก่อนนะครับ เนื่องจากพื้นที่ในเขตนี้ มีที่น่าสนใจและบางแห่งมีประวัติและมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ถนนมาจากอำเภอนาแห้วตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร ถึงบ้านแสงพาจะมีวัดศรีโพชัย มีพระธาตุดินแทน บ้านปะเกาะจะมีน้ำตกอยู่หลายแห่งเลยจากนี้ไปนะครับ แต่ไม่เหมาะการท่องเที่ยว เพราะถนนตามไหล่เขาและมีความแคบไม่มีที่จอดรถ ขวามือเป็นทางเข้า สี่จุดห้า กิโลเมตร ไปถึงด่านชำระค่าบริการ ค่ารถยนต์ สามสิบ บาท และค่าบุคคลคนละ ยี่สิบ บาท จะผ่านบ้านบ่อเหมืองน้อย เนื่องจากต้องผ่านชุมชนก่อนที่จะเข้าถึงทางแยก ถ้าไม่เข้าไปชมน้ำตกก็ไม่ชำระค่าบริการ ที่บ้านบ่อเหมืองน้อยมีการปลูกมะคาเดเมียจำนวนมาก และจำหน่ายต้นพันธุ์เพื่อนำไปปลูก ขอแนะนำว่าให้ขอเบอร์เจ้าที่ที่ด่านไว้ด้วย เพื่อฉุกเฉินและควรไปหลายคน ทางเข้ามีความชันคดเคี้ยวอยู่พอสมควร ถนนเส้นนี้จะไปถึงบ้านห้วยน้ำผักตรงเขตพื้นที่พิโลกและเป็นแม่น้ำเหือง ผ่านมาจุดนี้ แล้ววกไปจดถนนที่ผ่านบ้านแสงพาไปบ้านเหล่ากอหก ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นกำเนิดลูกเสือชาวบ้าน ไปบ้านร่มเกล้า ซึ่งเป็นพื้นที่สมรภูมิครั้งหนึ่ง ต่อจากนั้นก็จะไปถึงภูสอยดาว ภูเมี่ยง ถ้าเลยไปอีกก็จะไปถึงที่อำเภอบ้านโคก จะมีด่านพรมแดนที่ภูดู ท่านสามารถเดินทางวกไปตามขึ้นเหนือที่แพร่ทางน่านได้ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวหลังด่าน สามารถกางเต็นท์ตรงนี้ได้ นี่เข้าไปถึงตรงทางลงที่น้ำตกแล้วครับ ก่อนทางลงจะมีหินหลังเต่าก้อนใหญ่ มีความสูงชันพอสมควร กำลังเดินลงไปนะครับ กว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ความสูงของน้ำตกประมาณ สิบ เมตร มีความสูงชัน ค่อยๆเดินลงไปแล้วครับ ผมจะปล่อยเสียงธรรมชาติของน้ำตกจริงๆ อันนี้ถ่ายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ น้ำยังมีความใสอยู่ ข้ามไปอีกครึ่งหนึ่งไปฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งของประเทศลาวแล้วนะครับ โดยอนุมานตามหลักก็ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นเขตแดน น้ำตกยังใสสวยงามอยู่ครับ อันนี้ทางเดินลัดเลาะตาม ลำน้ำเหืองครับ เทียบให้ดูมีความสูงชันที่เดินลงมา ขาขึ้นก็ เหนื่อยเอาการอยู่นะครับ เก็บบรรยากาศมาท่านชม นี่เป็นภาพเดือนเมษายนครับ น้ำเริ่มมีความขุ่น ข้นเนื่องจากฝนตกมาบ้างแล้ว ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ